สลับไปดูบรรยากาศการหาเสียงกันบ้างครับ ตอนนี้เนี่ยช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ ทุกคนทุกพรรคลงพื้นที่กันอย่างสุดแรงสุดความสามารถ วันนี้พี่น้องสองปอวันนี้อยู่กันคนละพรรค คนหนึ่งไปเหนือคนหนึ่งไปใต้ครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาติขึ้นรถหาเสียงช่วยผู้สมัครสสของพรรคที่อำเภอสุไหงโกลกและอำเภอเมืองนราธิวาสนะครับท่ามกลางผู้สนับสนุนรอต้อนรับให้กำลังใจแล้วก็ตะโกนลุงตู่สู้ๆเหมือนจะเป็นธรรมเนียมไปแล้วพลเอกประยุทธ์เนี่ยบอกว่ามีคนที่ มีส่วนสำคัญนั่นก็คือประชาชนครับ ที่ทำให้เกิดโอกาสอย่าทำลายโอกาสของประเทศถ้าบ้านเมืองไม่สงบทุกอย่างจะหายไปและกลับสู่ที่เดิม ขอให้เลือกรวมไทยสร้างชาติให้มีสสมากที่สุดและได้รัฐมนตรีหลายเก้าอี้เพื่อที่จะแก้ปัญหา ส่วนคลิปที่ปล่อยออกมาพูดถึงประเทศไทยไม่เหมือนเดิมพลเอกประยุทธ์บอกว่าคนไทยก็ยังเหมือนเดิมครับยังคงรักสถาบันเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าเปลี่ยนแปลงได้ภายใน100วัน10วันหรือภายในวันเดียวเป็นการโกหกเพราะรู้อยู่ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
คลิปอะไรอ่ะ
คลิปที่พูดถึงประเทศไทยไม่เหมือนเดิมอะค่ะ
คนไทยก็ยังคงเหมือนเดิม นะยังคงรักสถาบัน นะ เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าถ้าจะเปลี่ยนแปลง ได้ภายใน100 วันภายใน10 วันภายในวันเดียวเนี่ย โกหกนั่นแหละ โกหกทำไม่ได้หรอก ผมอยู่มาทำไมผมจะรู้ว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้อะ
พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐนะคะพร้อมแกนนำพรรคไปร่วมปราศรัยใหญ่ที่บริเวณลานอเนกประสงค์ธนาคารออมสินอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกค่ะชูนโยบายของพรรคในการก้าวข้ามความขัดแย้งมีน้ำไม่มีแล้งมีเราไม่มีจนและขอให้ประชาชนพิจารณาเลือกนายสิริชินหานพิทักษ์พงศ์ผู้สมัครสสของพรรคค่ะ